มาบัดนี้เป็นคนจนต่ำต้อย มีสิทธิ์บ่ อยากขอถามนี่แล้ว มีงานทำดีๆ ให้เฮ็ดทำบ่น้อเจ้า ปริญญาอย่าหาเว้า บ่ได้เฮียนดอกคือเพิ่น ชีวิตพอกะเทิน เกิดมาทุกข์กะดอสิพอใช้แม่นแต่แฮง ละพอปานฟ้ากลั่นแกล้ง ทุกข์กะทุกข์สารพัดน้อพี่น้อง ทุกข์บ่มีเงินในถุง ทุกข์อยู่เฮือนนอหลังน้อย ทุกข์เวียกงานพอสิมอย ทุกข์นำความอ่องอ้อยนอกินอยู่ หาผู้สู้กะบ่ได้ ลุงป้ากะนายแหนง มาขายแฮง ทุกข์กะทุกข์อยู่แล้ว ยังถืกเขาเอาเปรียบ ความฉลาดน้อยๆ เสียหัวให้ผู้อื่นเขา ละปานใดน้อหมู่เจ้าจั่งสิมีสิทธิ์มุมความจนให้พ้นผ่าน มีการงานบ่อนสิรวยหั่งขึ้น คือเขานั้นย้านบ่คอง ทุกข์กะซ่างน้อพี่น้อง แม่นจ่มว่ากะคือเดิมนี่แล้ว ทุกข์กะมีหัวใจสู้ต่อไปบ่ทันสิ้น ทุกข์กะยังกินข้าว ยังหายใจคือคนหั่ง สังคมเขาตื่นยองนับถือหน้าแต่ผู้รวย เขาว่าสวยคนทุกข์ยาก หมิ่นประมาทคนจนนี่แล้ว ทุกข์กะคนคือกัน อย่าแบ่งปันหลายเด้อเจ้า ซุมผู้สาวมักแต่คนรวยล้น เห็นคนจนเพิ่นเบปาก จกคอหากว่าต่ำต้อย คนเงินน้อยเพิ่นบ่จา สาวบ้านนาอยากได้ผัวรวยโก ขี่รถโซ่ให้คนซา บาดถืกเขาตั๋วมา เช็ดน้ำตาเถิดน้อง บ่าวคนจนบ่เครียดเจ้า เอากับอ้าย บ่นายแนง โอ้ยเด้อละนาง อ่องอ้อย โอ้ยหนอ โอ้ยนา ฮ้องอ่องอ้อย โอ้ยละนาง